ค่ะปู่คะนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะเป็นยังไงปู่สมสายาอยู่เนาะหางวดติดนี่เนาะปู่
เออเออเออ
งวดมาหันเขา62เนาะปู่
เออ
ค่ะงวดนี้เป็นยังไงปู่คำนวณไปเนาะงวดนี้
เออเรียบร้อยแล้ว
FC แฟนช่องตั้งตาค่อยเลยได้ปู่เขาวงเลย
เออ
ค่ะเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่เนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะถ้าว่างกับมือวันที่11นี่แอดบวงสรวง บ้านปู่ศรีสุโธเก้าเศียรปู่ว่างกับมาเที่ยวทางหนองคายได้เด้อ
โอ้อันได้ไปแต่ได้ไปบ่
ค่ะ
โอ้ซื่อๆติมีได้ตั้งหยังบ่นี่
ตั้งกล้องเรียบร้อยเลยปู่
เนี่ย
สัมภาษณ์เลยได้นี่เจ้าค่ะสัมภาษณ์เลย
สัมผัสเลยติเออ
แมนแมนจู้โจมเลยนะปู่แบบโอ้ FC ถามมาหลายแอดเมื่อไหร่จะ สัมภาษณ์ปู่เขาวงให้ดูหน่อยอยู่หันละค่ะเจ้าค่ะ
อืมเอาแนวทาง แนวทางแนวทาง
ค่ะ
เอาโค้งเดียวเลยเนาะ
เอาโค้งเดียวโค้งสุดท้ายจบเกมเลยปู่
โค้งเดียวเลย
ปู่มีเลขวิ่งเด็ดเด็ดเลขวิ่งที่ว่าเลขวิ่งกับเลขเดียวหลักหน่วยนั่นหน่วยหลักหน่วยหลักสิบจังซี่มีนำบ่ปู่
มีอยู่
ค่ะมี FC ขอมา ในด้านเลขเดียวเลขวิ่งกับเลขหลักจังซี่นะปู่ยังเขาเจ้าขอมาสิได้ให้ถึงจังซี่นะคะ
เออมีอยู่ตามเฮ็ดตามสูตรเฮานั่นล่ะ
ค่ะ ม่วนเว้าสีดังๆรถเด้อปู่เด้อเพราะว่าเสียงสิบ่ค่อยได้ยินค่ะเปิดลำโพงแล้วเสียงปู่ค่อย
แต่ว่ามันคือยังดังคอยแต่พวกนี้มันเป็น
เออบัดนี้แห้งแล้วปู่เอาแห้งแล้วเอาประมาณนี้ล่ะปู่
ฮะ แห้งแล้วบ่
ซ้ำนี่ชัดเจนอยู่ค่ะค่ะแม่นค่ะ
อืม เอาอันเอาเลยบ่
ค่ะ
เอาวิ่งบนเด้อ
ค่ะเลขบนค่ะ
วิ่งบน
เด่นบนค่ะ
เก้าเก้ากับสามเด้อ
ค่ะ9กับ3ค่ะ
บน เออ
จ้าปู่
เอาจับคู่เลย
ค่ะ
39 38
ค่ะ
49 48
ค่ะ
เออแล้วก็สามตัว
ค่ะ
มี639
ค่ะ
639แล้วก็039
ค่ะ
239
ค่ะ
เออ แล้วก็นี่ล่างได้บัดนี้เด้อ
จ้า
แต่ว่านี่เลขมันก็สามารถกลับได้เด้อหรือว่าขึ้นบนขึ้นล่างแล้วแต่ผู้มัก
ค่ะปู่
อันนี้มันเป็นน้ำ
ผู้เบิ่งก็ว่าผู้เบิ่งว่ามันสิเป็นบ่แม่นล่างบ่ก็เอาขึ้นล่างได้ ล่างบนได้
เอาความมักความชอบเนาะปู่เนาะความมักความชอบต่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเฮาก็บ่ได้
เลข แม่น
ให้งมง่ายหรือว่าบ่ได้ให้มาเชื่อคักเชื่อแน่เนาะปู่เนาะมันเป็นเพียงแนวทางเนาะปู่
ผู้มักว่าโอ้มันสิเป็นบนก็เอาขึ้นบนก็ได้จังซี่นะ
ค่ะ
กันเฮาเฮ็ดตามสูตรเฮานั่นล่ะก็สูตรล่างนี่เด้อ
ค่ะ
จ้ะ
ล่างก็มี50
วิ่งยังค่ะปู่
50
มีวิ่งบ่ปู่มีเลขวิ่งบ่เลขล่าง
มีอย่างล่างมีหาตัวเดียว
อ๋อวิ่ง5 ตัวเดียวล่างเนาะปู่เนาะ
ตัวเดียว ค่ะ
ล่าง
จับคู่50ค่ะปู่
59
จ้ะ
แล้วก็85
ค่ะ
75
ค่ะ
เลขกันเด้อบัดนี้นะกันตัวหนึ่ง
จ้ะ
กัน56
ค่ะปู่
นี่แหละมี6คู่เด้อ
ตัวเด่นนี่เด่นตัวใดค่ะปู่ทำเลขบนกับเลขล่างนี่จ้ะ
สมมุติว่าตัวมักเป็นพิเศษว่าเท่าไปปู่มักพิเศษบน
ตัวมากเนี่ยกัน หาเทียน หลวงปู่จับบ่ถือคู่ก็แล้วแต่เด้ออันหาเทียมัน
ค่ะ
ผู้มักก็แล้วแต่สิว่าแต่ว่าอันผู้มัก85
อืม
จ้ะ
85กับ56เด้อมักสองคู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ
เลขบนมากบ่ค่ะปู่
เลขบนก็มักนี่ล่ะก็มักกัน39นี่ล่ะ
39นะจ้ะ
ไปตามสูตรมันนั่นล่ะ
ค่ะปู่
อันนอกจากเลขสูตรแล้ว นิมิตจักเทื่อบ่ปู่นิมิตหรือว่าอิหยังดีๆบ่งวดนี้
บันดีอยู่
งวดนี้ถ้าเข้าก็สิเป็นงวดที่เก็ดแล้วเนาะปู่เนาะ เข้า
ฝันก็ มันเฮ็ด มันมาฝันเกี่ยวกับอันนี้ล่ะ56กับอัน85นี่ล่ะ
โอ้ที่ฝันเกี่ยวเนาะปู่
ฝันเกี่ยว ฝันว่าเด็กน้อยมาบอกนี่56เนี่ย
ค่ะ
อัน85นี่ก็ฝันว่าอันงูมันกัดมือซะนี่
อืม
ก็เลยเป็น7 75กับ85นั่นล่ะ
โอ้ฝันว่าจังไดก็ปู่งูมาจังไสอันเท่าความฝันสู่ฟังจักหน่อยแหน่ค่ะปู่
งูอยู่ในหูเนี่ยเฮา ไปจกมันเฮาบ่ฮู้ว่างูหยังดอกแต่ว่ามันตอดแล้วมันพิษมันแห้งเฮาเอิ้นหา มอเตอร์ไซค์เฮาเสียงเฮาคอยลงคอยลงคอยลงแล้วบัดนี้ตาย สิบ่ตายบ่น้อในความฝันว่าเฮาสิไปโรงพยาบาลก็บ่ทันตัวนี้
อืม อืม
เลยเกิดเดือดขึ้นนั่นน่ะ
ค่ะ
มันเป็นจังซี่มันงูมันกัดมือมันสิเป็นหาตัวนี่ว่าในความฝันนี่
ค่ะ
เป็นเจ็ดก็ได้จังซี่พระงูก็เป็นเจ็ดแล้วบัดนี้พระเป็นแปดจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เลยตี85 5สิละ
ค่ะ
เออ65นี่ว่าเด็กน้อยฝันว่าเด็กน้อยมันมาบอก56เนี่ย
ค่ะ
มันก็อยู่ในสูตรพอดีทีนี้บัดนี้
โอ้ให้ว่าความฝัน มาตรงกันกับเลขสูตรเลยว่าเท่าไปเนาะปู่เนาะ
แม่มันอยู่ในสูตรมันอยู่ในสูตรพอดี
ค่ะ อืม มันก็มัน
วางหันได้ไปตักบาตรเทโวอันผู้สิงห์บ่
บ่ได้ไปค่ะปู่บ่ได้ขึ้นเบิ่งวันนี้ตักว่าเทโวปู่ไปบ่ค่ะ
ไปนอนอยู่คืนหนึ่งก็ยังไปนั่งไปนอนอยู่ข้างเคียนนั่น ฝันได้ทับปลาห่วย
ฮะฝันได้ยังก็
ฝันได้ปลา
โอ้ฝันได้ปลา
นอนอยู่ข้างเคียนน่ะไปซิดเบ็ดแต่ว่าเบ็ดนั่นบ่มีเงียที่เป็นหมากเป้าเสือบัดซิดลงถือกับปลาคือปลายาวเป็นสาขาว่านี่เป็นปลาอีหยังนี่ตัวยาวๆคือปลาสวายนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝันดีตัวนี้กันดอก
ค่ะ
นี่ซ้ำนี่แหละความฝันน่ะนี่ซ้ำนี่แหละ
อ๋อค่ะถ้าปู่ถ้าฝันจังซี่นี่ตามลัทธินี่คือว่าเลขเขาแม่นบ่ปู่
แม่นคันฝันว่าได้ปลานี่คันแม่นตะเกาซื้อเลขก็ถูกดีล่ะ
โอ้ถ้าฝันแบบซี่ซื้อจังไดก็ถือว่าเท่าไปเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
คันแม่นมื้อเลขสิออกนั่นฝันในคืนนั่นถูกยังไงก็ถูกวันเด้อไป
ค่ะอืม ค่ะพอได้โปรดได้ผาย
นี่
FC แฟนช่องเนาะปู่เนาะ
เออเอา
ค่ะบัดนี้ก็สิทวนมาอีกจักรอบในปู่ทวนเลขบนเนาะค่ะมีหยังแหน่ค่ะปู่บน
เลขบนก็3ตัวก็มี639
ค่ะ
039
ค่ะ
แล้วก็239สองตัวก็มี38 39
ค่ะ
48 49นี่
ค่ะเด่น
ที่คู่
ตัวมักนี่ก็คือ39เนาะปู่เนาะหรือว่า FC สิมักตัวใดก็ลองเลือกเอาเนาะปู่เนาะ
แม่น
บัดนี้ล่างล่ะค่ะปู่บัดนี้ล่าง
ข้างล่างก็50 59
ค่ะ
85 7 75
ค่ะ
แล้วก็กัน56
ค่ะ
นี่ละ
ค่ะสำหรับเลขวิ่งก็คือบนนี่ก็สิวิ่งไปที่9กับ3ส่วนมากเลขวิ่งนี่พลาดจักงวดบ่ปู่เลขวิ่งนี่
บ่พลาดเด้
เลขวิ่งนี่บ่มีพลาดเลยเนาะคันผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นมักออกกำลังกายก็คือวิ่งไปที่9กับ3เนาะปู่บนเนาะ
เลขวิ่ง กับ
ค่ะสำหรับเลขวิ่ง ข้างล่างก็สิเป็น5เนาะปู่
เป็นหา
ค่ะ
ตัวเดียว
5ตัวเดียวฟันเม็ดเดียว ถ้าลัทธินี่ก็คือว่าซื้อจังใดก็ถูกเนาะปู่เนาะ
เม็ดเดียว เนี่ยไปขนาด30มันน่ะ
ค่ะ
มันสิแม่นไปได้จักงวดก็เบิ่งรถเดินทางงวดนี้งวดที่6เด้นี่
งวดนี้งวดที่6เนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะจังใดก็ให้เป็นจังบุญเนาะปู่ ค่ะบัดนี้พรก็สิขอบคุณปู่หลายๆค่ะสำหรับตัว เลขแนวทางฝากตอน FC แฟนช่องเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่ว่าชี้แนะแนวทางถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะผ่านโลดเนาะปู่
เบิ่งเอาในหันละ
แต่ถ้าผู้ใดอยากโชคอยากหมานก็ซื้อโลดรับรองว่าถูกเนาะปู่เนาะ
ซื้อเลย
ภายในนี่ล่ะภายในชุดของปู่นี่เนาะปู่
เห็นในหันละ
ค่ะวันนี้ก็สาธุสาธุเจ้าค่ะปู่
อ้าวให้โชคให้หมานเด้อพวก เด็กเอฟพวกไอ้ที่ซื้อก็ได้ให้มันหมาน
FC แฟนช่องเนาะค่ะ ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
หมานสุขคนหมานสุขสุขคนนั่นละ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุ ปู่สาธุจ้า